สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกครั้งนะครับผมจากทีมงาน JN Aluminium นะครับ วันนี้เราพามาชมการติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะครับผมครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ตึก IDEO ครับพระราม 9 นะครับผมครับ เดี๋ยวพามาชมงานกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกั้นห้องนะครับผมกั้นห้อง ครับผมครับ ก็จะเหมือนกันทุกๆห้องนะครับ ที่ทำมานะครับผมครับ ครับ ตัวนี้เป็นตึก IDEO นะครับพระราม 9 นะครับผมครับ ก็จะเหมือนกันทุกห้องเลยครับผมครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นบานเลื่อนรางแขวนนะครับ นี่ครับผมครับ บางหลังก็ ทำเป็นบานสวิงนะครับ ตัวนี้ก็ทำไว้ประมาณ 4-5 ห้องแล้วครับผม ก็เหมือนกันหมดเลยครับ ครับผมครับ โอเคขอบคุณมากครับ